ก่อนที่ AI ฉลาดขนาดเนี้ย จุดเริ่มต้นของ AI ก็ไม่ต่างกับมนุษย์ก็คือมันต้องเกิดการเรียนรู้ก่อนนะฮะเราต้องสอนก่อนให้เขามีความข้อมูลมากพอที่จะตัดสินใจอะไรหรือว่า Machine Learning นั่นเอง นะครับซึ่งการ สอนอะไรต่างๆเนี่ยบางทีมันก็คนก็ตั้งคำถามว่าไอ้ข้อมูลเหล่านั้นเนี่ยเอามาจากไหนนะฮะเป็นข้อมูลที่ ลุกล้ำความเป็นส่วนตัวของผู้ใช้หรือเปล่านะครับอย่างอันนี้ครับเขาบอกว่าเป็นรายงานข่าวด้วยนะบอกว่า Zoom นะครับก็คือเป็น ซอฟต์แวร์การประชุมออนไลน์ที่หลายคนอาจจะใช้นะยุควันนี้ยุคยุคนี้ได้ใช้กันเยอะมากนะครับตั้งแต่ยุคโควิด สิบเก้า เป็นต้นมาเขามีการอัปเดต Term of Service หรือเงื่อนไขในการให้บริการเนี่ยเขาเขาบอกว่ามีการเอาข้อมูลส่วนตัวนะครับไม่ว่าจะเป็น เสียงของเราใบหน้าของเราหรือข้อความที่เราใช้ระหว่างใช้บริการ Zoom เนี่ยเอาไปสอน AI นะฮะ โดยผู้ใช้เนี่ยไม่สามารถที่จะ opt out หรือเลือกที่จะปฏิเสธได้ด้วยนะครับ อ่า opt out คืออะไร opt out มันมี opt out กับ opt in นะฮะ opt out คือสิทธิ์ในการที่จะ อ่าไม่ปฏิเสธครับยกตัวอย่างง่ายคืออย่างในรถยนต์เงี้ยรถรถยนต์สมัยใหม่นะจะมีเสียงเตือนนู่นนั่นนี่นั่นเต็มไปหมดคนที่รำคาญเนี่ยเขาก็มีสิทธิ์ที่จะปิดได้อันนี้คือการ opt out นะฮะ อ่า แต่ถ้าเกิด opt in ล่ะเป็นอะไรเช่น ของบางอย่างในรถที่แบบอาจจะไม่จะเป็นสำหรับทุกคนเช่นระบบนวดในเบาะเงี้ย อ่าถ้าอยากจะให้มันเปิดทำงานก็ต้องเราต้อง opt in ด้วยการเปิดสวิตช์อ่าอันนี้คือความหมายของ opt out opt in opt out นี่ในความหมายอันนี้ก็คือ เราไม่มีสิทธิ์เลือกที่จะปฏิเสธได้ด้วยนะฮะก็คือถ้าคุณจะใช้ Zoom ถ้าตามที่เขาอ้างนี่มาจากเว็บข่าวเลยนะ อ่าคุณไม่มีสิทธิ์เลยนะที่จะปฏิเสธการให้ ทางแอปเนี่ยเข้าถึงข้อมูลส่วนตัวของคุณเพื่อจะเอาไปสอน AI นะครับนี่มาเป็นข่าวนอกจากนี้ยังมีเอาไปแชร์ทาง Instagram ด้วยนะครับว่าเนี่ยใครใช้ Zoom ก็แล้วแต่ระวังให้ดีนะครับเสียงของคุณใบหน้าของคุณนะข้อความของคุณที่พิมพ์ไปเนี่ยจะถูกทางแอปพลิเคชันเนี่ยเอาไปเก็บเอาไว้เป็นฐานข้อมูลแล้วไปสอนให้ AI ฉลาดขึ้นนั่นเองนะครับ อ่า อันเนี้ยต้องไปตรวจสอบก่อนว่าจริงหรือเปล่านะครับซึ่งไปดูแล้วครับทาง Fact Checker เนี่ยเขาไปดูนะฮะ Term of Service นะฮะหรือเงื่อนไขในการให้บริการเนี่ย อันเนี้ยทาง Zoom เนี่ยเขาประกาศอย่างนี้จริงๆนะครับเขาประกาศการเปลี่ยนแปลงของ Term of Service ตั้งแต่เดือนมีนาคม นะฮะ ปีนี้ที่ผ่านมานี่เอง นะฮะเขาบอกว่า เนื้อหาเนี่ยเขาบอกว่าผู้ใช้เนี่ย ต้องให้ยินยอมให้ Zoom เข้าถึงข้อมูลต่างๆนะเพื่อให้การเรียนรู้ของเครื่องจักรหรือปัญญาประดิษฐ์นะพัฒนาโปรแกรมไปเรื่อยๆนั่นเองนะมันมีคำนี้อยู่จริงนะ อ่าคืออันเนี้ยมันมีมาตั้งแต่เดือน มีนาคมแล้วซึ่งไอ้ไอ้ตัว คำไอ้ Term of Service เนี่ยหลายคนอาจจะไม่เคยสนใจที่จะไปดูนะเพราะมันตัวเล็กๆยุบยิบยิบไปหมดเลยอาจจะไม่สนใจแล้วแต่มีคนตาดีไปเห็นนะจนกระทั่งเดือน อ่าสิงหาคมนะคนก็เอาไปแชร์กันว่าตกลงเนี่ยถ้าใช้ Zoom นะเสียงของคุณใบหน้าของคุณรวมถึงข้อความที่คุณใช้ไปเนี่ย มันจะออก ไปเป็นข้อมูลให้ทาง AI เนี่ย ของทาง Zoom เนี่ยพัฒนานะฮะอันนี้คนก็มาแชร์กันเลยเนี่ยสงสัยเราต้องเลิกใช้ Zoom กันแล้วนะนี่เขาบอกเลยนะ เพราะว่าถึงใช้ไปเนี่ยข้อมูลของเราก็ถูกทาง Zoom เนี่ยเอาไปสอนให้ AI หมดเลยนะครับเนี่ยเป็นการละเมิดความเป็นส่วนตัวนะครับอ่าก่อนอื่นนะครับถามว่าข้อมูลเนี่ยที่เราของลูกค้าเนี่ยที่ใช้ Zoom เนี่ยมันต้องแบ่งออกเป็นสองอย่างต้องเข้าใจประเด็นนี้ก่อนนะครับ อ่ามันมีสองประเด็นก็คือเรื่องของ consumer content กับ service generate data นะมันต่างกันอย่างไร นะ consumer content ก็คือข้อมูลของผู้ใช้นะมีอะไรบ้างเช่นบทสนทนาข้อความเวลาเราใช้แอปอะไรต่างๆเนี่ยนะ สิ่งที่เราพิมพ์เข้าไปหรือบทสนทนาที่เรา ใช้ผ่านแอปเนี่ยอันนี้ถือว่าเป็น consumer content นะแต่จะมีอีกข้อมูลแบบหนึ่งก็คือ service generate data นะครับ อันนี้เป็นข้อมูลจากการให้บริการอ่าเช่นเอาง่ายๆเลยอย่างเช่นเราใช้ Google Map นะครับ อ่าก่อนที่จะใช้เนี่ยเขาจะขึ้นมาก่อนเลยให้อนุญาตให้เราเข้าถึง อ่า ข้อมูลส่วนตัวได้แค่ไหนต่อเวลาหรือว่าเฉพาะใช้แอปอย่างเช่น Google Map ถ้าเราไม่ให้เขาเข้าถึงข้อมูลส่วนตัวเช่นตำแหน่งของเราเนี่ยมันก็ใช้งานไม่ได้นะครับอ่าอันนี้เป็นข้อมูลที่เกิดจากการให้บริการจะแยกเป็นสองส่วนนะครับอย่าง consumer content คือสิ่งที่เราสร้างสรรค์ขึ้นมาเองนะฮะ อ่าส่วนอีกอันนึงคือ service generate data คือสิ่งที่เราอ่าอนุญาตให้ทางข้อมูลอ่าทางแอปเนี่ยเข้าถึงข้อมูลส่วนตัวของเรานะครับ อืม ซึ่ง อันเนี้ยพอมันมีสองความหมายแล้วเนี่ย พอมีข่าวดังออกมาว่า Zoom เนี่ยเอาข้อมูลส่วนตัวของลูกค้าไปสอน AI เนี่ยทาง Zoom ก็เลยมีการเปลี่ยนเลยนะ Term Term of Service ในเดือนสิงหาคมหลังจากข่าวดังออกไปมีการอัปเดตใหม่มีการยืนยันเลยครับ ว่า จะไม่มีการนะครับนำภาพ เสียง หรือข้อความใดๆก็แล้วแต่ที่ถือว่าเป็น consumer content เนี่ยเอาไป สอนใน AI เด็ดขาดนะฮะนี่ทาง Zoom เขายืนยันอย่างชัดเจนว่าถ้าเป็นอยู่ในหมวดของ consumer content เนี่ยไม่มีทางเอาไปให้ AI ทำการ ใช้เพื่อพัฒนา ปัญญาประดิษฐ์ของทาง Zoom แน่นอนนะครับอ่ะคำถามคือแน่นอนตอนนี้เคลียร์แล้วนะว่า consumer content ไม่ถูกเอาไปใช้นะครับ แต่มันมีอีกประเด็นหนึ่งนะครับที่ต้องเข้าใจก็คือในส่วนของ Service Generate Data เนี่ยนะไม่ว่าจะในเว็บไซต์หรือเว็บบล็อกของ Zoom เขาก็ถือว่า ไอ อะไรก็แล้วแต่ที่เกิดจากการให้บริการแล้วเป็นข้อมูลที่เราอนุญาตให้เขาใช้เนี่ยเขาถือว่าเป็นข้อมูลของบริษัท เขาสามารถเอาไปทำอะไรก็ได้นะครับอ่าเนี่ยฮะเขาบอกเลยนะถ้าเป็น Service Generate Data เนี่ย Zoom มีสิทธิ์ทุกอย่างในการที่จะเอาข้อมูลเหล่านี้ไปทำอะไรก็ได้นะอ่าอันนี้ต้องเคลียร์ให้ชัดนะครับ ซึ่งอันนี้มันไม่ใช่ภาพ ไม่ใช่เสียงหรือข้อความที่เราสร้างขึ้นมาเองแต่เมื่อใดก็แล้วแต่เราอนุญาตให้เขาเข้าถึงข้อมูลส่วนตัวอะไรอย่างเงี้ยเช่นใช้แอปอะไรบ่อยที่สุดใช้ฟีเจอร์อะไรบ่อยที่สุดนะอยู่ตำแหน่งอยู่ตรงไหนเนี่ยที่มันเกิดจากการให้บริการข้อมูลเหล่านี้เขาถือว่าเป็นของเขานะครับ ซึ่งประเด็นเนี่ยที่มันเป็นเรื่องเนี่ยเพราะว่าช่วงกลางปีที่ผ่านมาทาง Zoom เขาเปิดตัว Gen AI หรือ Generative AI ที่มาช่วยทำให้การทำงานเนี่ยมันดีขึ้นนะฮะก็คือ เป็นตัวที่ช่วยในการแปลง การประชุมให้เป็น text และอีกอันหนึ่งที่สำคัญคือ Zoom ไอ คิว ก็คือการสรุปนะการประชุมนั่นเองนะการประชุมถ้าเกิดไม่มีการสรุปเนี่ยก็เหมือนการนัดมาคุยกันแก้เหงาเฉยๆนะ มันต้องมี สิ่งนี้ก็คือการจด ระเบียบกำหนดวาระการประชุมนะว่า นัดประชุมแล้ว ได้อะไรบ้างนะครับซึ่งมันก็ไม่ง่ายนะว่าการคนที่จะจดเนี่ยมันจะสมบูรณ์หรือเปล่าอันนี้เขาเลยแก้ปัญหาด้วยการให้ AI จัดการเลยนะครับประชุมเสร็จปุ๊บนี่ AI จัดการรวบรวมไม่เสร็จเลยวันนี้คุยกันบ้างแล้วก็สามารถแปลได้หลายภาษาด้วยนะส่งไปให้กับผู้ประชุมทางออนไลน์ได้หมดเลยนะก็ถือว่าเป็น AI ตัวใหม่ที่ทาง Zoom เขานำเสนอในปีนี้ครับซึ่งนะฮะ ทาง ซี อี โอ ของเขาเนี่ยก็บอกเลยนะครับ ชี้แจงเลยว่าคนที่จะใช้เจ้า Zoom ไอ คิว เนี่ย ก่อนจะใช้ก็ต้องมีการ เรียกว่า opt in ก่อนก็คือยอมรับก่อนว่าข้อมูลเนี่ยอาจจะถูกนำไปใช้นะครับโดย AI เพื่อพัฒนาต่อไปใช้ครั้งต่อไปอาจจะสะดวกขึ้นนะครับอะไรเนี่ยเขาบอกเลยนะครับซึ่งเขาก็บอกว่าทาง ซี อี โอ เขาบอกว่าไอ้ตัวพัฒนาออกมาเป็น Zoom ไอ คิว เนี่ยข้อมูลนี้เอามาจากไหนนะคนก็สงสัยว่าเอ๊ะ คุณไปเอาข้อมูลการใช้งานของผู้ใช้ในอดีตมาหรือเปล่านะทาง ซี อี โอ ของเขาก็บอกว่าไม่ใช่นะครับ อันนี้เป็นข้อมูลที่ในการพัฒนา ไอ คิว เนี่ย เขาสร้างขึ้นมาเองหรือก็ซื้อมานะครับซึ่งข้อมูลเหล่านี้เป็นสมบัติสาธารณะด้วยนะครับอ่าคือบอกว่าไม่ไม่ได้เกิดจากการเอาลักลอบเอาข้อมูลของผู้ใช้ Zoom ไปใช้แต่อย่างใดนะ อ่าแต่อย่างไรก็ดีถ้าถามผู้เชี่ยวชาญนะครับมันก็มีข้อจำกัดเหมือนกันนะถามว่าตกลงข้อมูลเราเนี่ย ถ้าเกิดจะใช้ Zoom เนี่ย เราเลือกได้ไหมที่จะไม่ให้ไม่ให้เขาเอาข้อมูลเราไป เรานึกถึงสถานการณ์ปกตินะครับสมมติคนที่เป็นหัวหน้าเนี่ยเลือกที่จะประชุมออนไลน์โดยใช้ Zoom นะ แล้วเขาก็จะใช้ Generative AI ด้วยนะครับ เขายอมรับ ในการแบ่งปันข้อมูลนะครับ แต่ว่าคนที่ร่วมประชุมคนอื่นๆเนี่ย อันเนี้ยเขาไม่มีสิทธิ์เลือก <laughs> คือมีสิทธิ์แค่สองอย่างก็คือ ยอมที่จะให้ทาง AI ของ Zoom เนี่ย เอาข้อมูลส่วนที่เป็น Service Data ไปนะครับหรือไม่ก็ไม่ประชุมเลยนะซึ่งความเป็นจริงเนี่ยไม่มีใครสามารถเลี่ยงการประชุมได้นะในกรณีที่อ้างว่า จะปกป้องข้อมูลส่วนตัวเนี่ยก็เป็นไปไม่ได้เหมือนกัน อันนี้ก็เป็นอีก ปัจจัยหนึ่งที่เราต้องพิจารณาเหมือนกันในการใช้ AI ที่มาจากแอปต่างๆนะครับอันนี้ก็ต้อง เข้าใจเหมือนกันนะบางทีเราก็ต้องยอมรับเหมือนกันนะว่าในยุคใหม่ที่ มีการเข้าถึงแอปต่างๆเข้าถึงเอา AI มาใช้เนี่ยบางทีเราก็ต้อง อาจจะต้องมีการถูกเข้าถึงข้อมูลการเป็นส่วนตัวบ้างนะครับ อันนี้ก็ต้องพิจารณาด้วยว่าการใช้ AI อะไรเนี่ยมันก็มีทั้งข้อดีและข้อเสียเหมือนกันนะครับซึ่งสรุปอันนี้เลยนะก็คือถ้าเป็นส่วนของ consumer content ไม่ว่าจะเป็นหน้าเป็นเสียงหรือ ตัวอักษรเนี่ยเขาบอกว่าไม่ได้เอาไปใช้นะครับแต่ถ้าเป็น service data ที่เรายอมให้เขาเอามาใช้เข้าถึงข้อมูลของเราเนี่ยอันเนี้ยจะถูกนำไปใช้ในการพัฒนาแอปของทาง Zoom ได้นั่นเองครับ